เดินมาในครัวแต่จุดที่ผม เจออีกหลังบ้านเป็นทิศตะวันตกนะครับนี่ อันนี้สำคัญมาก ที่เคยบอกไว้หลาย ไฟ เตาไฟห้ามอยู่ทิศตะวันตก
พอดีมัน
ใช่ใช่มันเจาะไว้แล้ว
เจาะแล้วก็ย้ายลำบาก
มันไปเผาทองไง
ครับ ก็เลยพยายามที่จะหาพวกหินพวกแบบพวกนี้มาวางไว้
เอาหิน มันสู้สีมันสู้ไฟไม่ได้
ครับ
วิธีแก้คือคุณติดไฟ LED สีเหลือง
สีเหลืองนะฮะ
ใช่สี warm white อ่ะ
อ๋อ
ไฟไปก่อเกิดดินแล้วดินไปก่อเกิดทองไง
เป็นดินนะฮะโอเคฮะ
ธาตุกลางใช่ อ้าวใครมาดูก็ ทำตามเดี๋ยวผมจะให้เลิกเขานะมันต้องมีฤกษ์ในการติดนะครับ นี่เขาพยายามแก้โดยการใช้หินแม่น้ำมาใส่นะ แต่มันช่วยได้นิดหน่อยนะเพราะมันอยู่ข้างล่างนะ นี่แหละนี่คุณเฮง เขาเป็นศิษย์น้องผมนะเขาจับรางวัลได้ เมื่อวานผมก็บอกอาจารย์บ้านแล้วว่าเฮงปากน้ำได้นึกว่าอยู่ปากน้ำ